คะนี่
ได้3 ปี
3 ปี เอ้าคือต้นใหญ่แท้ค่ะ
ครับ
ได้พันธุ์มาแต่ไส
พันธุ์ ก็ สั่งเอา
สั่งเป็นเม็ดมาติ
ครับ
เอาเม็ดมาเอามาจากไสคะ
แม่น จังหวัดอิหยังก่อน
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีอ๋อเอามาหลายปานใดคะที่แรก
ที่แรกก็เอาไม่กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งได้เม็ดหลายบ่
กิโลหนึ่งนี่
ได้พอ 100เม็ดบ่
บ่ถึง
อ๋อ
โอ้อันเริ่มแรกอีหลีในจำนวนที่200ต้นนี่ผมเอามาจากศูนย์พญายบัวพันธุ์เพิ่นก็สั่งมาจากกาญคือกัน
อ๋อ อ๋อเอาเมล็ดมาเหือต้นบัดนี้
เอาเมล็ดมา
จากพ่อบัวพันธุ์ เอาเมล็ดมาอ๋อ
เอาเมล็ดมากาเองแล้วก็ จังค่อยลงปลูกเอง
ที่แรกเฮ็ดนี่มันยังรอดบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดที่แรกเทคนิคมีเทคนิคบ่
ของผม19ตั้งแต่กี้มันก็แค่19จังหวัดเนาะบัดนี้เขาเจ้าไปแค่8จังหวัดไปอบรมเรื่องนี้แล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ อา
ของผมมาอันดับที่1เขาเจ้าให้ในมา250ในของผมเกิด225ต้น
อ๋อ
25คุ้มเท่ากันกับต้นนี้ครับผม
อืม อ๋ออันนี้คือรุ่นแรกที่มาปลูกเลยคือได้อายุ 3 ปีแม่นบ่คะนี่
ครับอันนี้
3 ปีค่ะ
ครับอายุ3 ปี
อ๋อ3 ปีป๊าดมันคือใหญ่แท้แล้ว พ่อมีเทคนิคเฮ็ดจั่งใดมันคือบ่ตาย
บัดนี้เรื่องเทคนิคในตรงนี้
มันคือยังอืมๆ
ครับอาจารย์สอนนั่นคือให้ขุดหลุมลง1 เมตร
1 เมตรเออ
เสร็จแล้วให้เอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายของเฮานี่ ให้ขุดหลุมแล้วก้อนเดือน5ก้อนเดือนเมษา
ก่อนเดือนเมษาอืม
เสร็จแล้วจังค่อยเอา ขี้งัวขี้ควายหรือปุ๋ยหมักของเฮานี่
อืม
ลง2ถังสีแล้วก็อีก1ถังสีจังค่อยคลุกหน้าดินทั้งเทิงนี่เอาลงอัดให้แน่น
อืม อืมอืม
ได้บ่มไว้อยู่ในนี่1 เดือนสากอนจังค่อย
เออ
เอาเม็ด ผักหวานที่เฮางอกแล้วหั่น
ผักหวาน อา
มาลงปลูก
สิแบบส่ำถั่วงอกนี่มาไว้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ในหลุมเนี่ย พ่อเอาหยังใส่อีกบัดนี้หลังจากเอาเม็ดลงแล้วคือปลูก
ก็บ่เอาหยังมีตั้งแต่หดน้ำดูแลครับ
รดน้ำอย่างเดียวอ๋อแล้วล้ออันนี้พ่อได้เทคนิคมาจั่งใดคือได้เอาล้อมามีล้อ
ล้อนี่คือหนึ่งเวลาเฮาให้น้ำนี่ส่วนมากมันจะอยู่จังซี่นะครับ
อืม
อันนี้คือวิธีการให้น้ำ
อือๆ อืม ให้น้ำเอ้าคือเป็นท่อจั่งซั้น
เป็นท่อ PVC นี่คือสิบ่ให้นาดิน เปียก
อ๋อติ
หญ้าสิบ่ได้เกิดไหมจ้ะ
หญ้าสิบ่ได้เกิดแล้วนี่คือสายน้ำนี่ครับนี่ออกมาจากสายเม่นนะ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น อ๋อมาจากสายตรงนี้
ครับมาจากสายตรงนี้นี่คือเอาน้ำลงนี่
เออ เอาแต่น้อยก็เฮ็ดมาอย่างแนวนี้บ่คะหรือหัวแต่มา
น้อยนี่เฮาหดครับ
หดเอาแต่ว่าอายุประมาณส่ำใดเราจั่งค่อยเปลี่ยนเป็นสายน้ำแบบนี้
หลังจากที่เขาเกิดแล้ว3 เดือน
อืม หลังจากที่งอกมา3เดือน
ครับ
แล้วก็เลย
เราจังค่อยเฮาให้น้ำตรงนี้
เออ
บาดนี้ให้น้ำตรงนี้นี่ ข้อดีมันเป็นยังไงหนึ่งข้อดีหญ้าสิบ่ได้เกิดอยู่ในนี่
อืม
สองมันสิล่อให้หากผักหวานลงลึกที่สุด
อันนี้ตรงยาวประมาณเท่าใดคะนี่พ่อ
อันนี้ก็ประมาณ25 ถึง 30เส้น
อ๋อก็ฝังลงไปเลย
ได้ ครับ
แล้วก็สายน้ำนี่ก็หยดเอาบ่คะ
แล้วก็เฮาเอาหลักเอาเหล็กตอกลงไปแล้วก็ย้อนท่อ PVC ตัวนี้ลงไป
เออ แล้วก็สายน้ำนี่ก็เปิดให้ยามใดบัดนี้
สายน้ำนี่เปิดให้นี่ถ้าเฮาต้นมันใหญ่หูจักว่ามันใหญ่แล้วปุ๊บอาทิตย์หนึ่ง
อืม
นี่เฮาให้น้ำแค่2 มื้อ
อ๋อ
สองเทื่อ
อาทิตย์ละสองครั้งห่างกันประมาณ3มื้อ4มื้อจั่งซี้เนาะ
ครับ3 มื้อ4มื้อจังค่อยให้น้ำเทื่อหนึ่ง
อืม คือคันเห็นว่าเขามีต้นใหญ่แล้วก็เริ่มให้เลย
ครับ
อืมแล้ววิธีคิดแบบนี้พ่อได้มาแต่ไสที่ว่าต้องให้น้ำแบบนี้ที่บ่ให้
อันนี้ก็คือไปเรียนรู้จากปราชญ์ท่านผู้รู้คือกัน
เออทางใดคะปราชญ์ท่านผู้รู้ที่ว่าถึง
อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ
ที่เขาเจ้าปลูกได้10 กว่าปีแล้ว เขาเจ้าปลูกเป็นผักหวานอินทรีย์คือกันบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่อันนั่น
อืม อ๋อพ่อโอภาสแม่นบ่
ครับพ่อ บัวพันธุ์
เออ พ่อบัวพันธุ์เราเป็นพ่อเลาเป็นเขยกับเอ๊ยเลาเป็นอั่นเป็นดองกันกับ
บุญอาจ เป็นพี่น้องเป็นดองกันกับ
อ๋อ เออๆแปลงนั้นหนูเคยไป่อยู่
พ่อใหญ อยู่จังหวัดอีหยังกันล่ะจังหวัดกาฬสินธุ์บ่
เออๆๆกาฬสินธุ์แม่นๆครับอันนั้นเป็น10 ไร่เออแม่นๆๆ
ครับ เป็นดองกัน
แต่ว่า
บัดนี้เพิ่นเลยชวนไปเบิ่งนำกันหัน
อืม แต่ว่าเลาก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ทั้งหมดเดะค่ะเลาเอาเป็นกระบอกไม้ไผ่แต่ของพ่อนี่เป็นแตกต่างอยู่เพราะว่าแบบนี้หนูเพิ่งเคยเห็น
มันเฮาก็ เวลาเฮาไปเรียนรู้กลับขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต่างประยุกต์ใช้ครับ
ปรับเอา มาคิด มาประยุกต์เอาเข้ากับเจ้าของอ๋อ
ครับ
ไปหานายฝั่งโน้น อยู่ไหนคะ ไปค่ะ แม่นายอยู่ไหนคะ
เออ
มาค่ะพาพ่อสมัคร
เออมา
อ๋อค่ะ
เออแม่เว้าให้ฟังต่อแหน่เพราะว่า
อืมค่ะ
หลังจากเลาเฮ็ดแบบนี้แล้วเป็นหยังมันคือจั่งงามมันคือจั่งได้ผลดีจั่งซี้น่ะค่ะคือเทคนิค
อืม คือเทคนิคของเพิ่นนี่มันกะมันแค่มันเอาน้ำให้น้ำมันอาทิตย์ละเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิสองครั้งจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
มันก็สิเพราะว่ากินปุ๋ยอยู่ข้างล่างแล้ว
ปุ๋ยนี่มีหลายแล้วอยู่ข้างล่าง
แม่นฝุ่นที่พ่อใส่ไว้
คือเฮ็ดไว้อย่างดีเลยป๊าดแบบงาม
อย่างดีแล้วค่ะค่ะค่ะ
แบบงามคัก มีทั้งหมดจักต้นบัดนี้แม่พาหนูไปเบิ่งได้บ่
มีมาค่ะมา
มีหลายบ่
มี 1,200ค่ะ
1,200ต้น
1,200ต้น
โอ้
ค่ะ
เอ้า3 ปีได้เก็บขายแล้ว
3 ปีได้เก็บขายค่ะ
แล้วต้นไม่โทรมเลยนะหนูดูแล้ว
ไม่โทรมเลยมันใช้ได้อยู่ เพราะว่า
อืม
เราดูเขาก็ใช้ได้เออ
เหมือนกับว่าต้นน้อยๆนี่ รีบเก็บเร็วเขาว่าต้นมันสิโทรมแต่ของแม่นี่ยังงามอยู่
บ่ค่ะบ่บ่บ่
อืม1,200ต้น
ค่ะ
เก็บได้หลายบ่คะแต่ละมื้อ
กะ ค่ะ
โอ๊ยแขกหลาย
อ่า นี่อันนี้ก็3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ของแม่นี่มีแต่เป็นพันธุ์เดียวหมดเดะเนาะค่ะ
อ้ำค่ะพัน
มีจักพันธุ์คะกดว่า
มีสองอยู่ค่ะมีสองอยู่
สองหมู่หนึ่งเป็นพันธุ์ใดคะ
พันธุ์ไอ้ที่ใบน้อยๆแต่มันบ่ค่อยดีปานใดดอก
บ่ค่อยงามติ
แม่น
โอ้ เขามีพี่เลี้ยงโอ้
มันสิแตกต่างกันเดะ
เยอะมากเลย
ค่ะ
แม่นหมดเลยตัวนี้
แม่นค่ะ พู้นไปสุดวัดเลยค่ะ
โอ้ เหรอ
ค่ะ อันนี้ก็3 ปีอยู่ แต่ว่ามัน เราบ่ได้ขุดหลุมแหม
อ๋อ อันนี้คือเราปลูกไปเลย
เออ อันนี้คือเราปลูกไปเลยตาม
อืม อ๋อ ที่ซอมเบิ่งนี่ลักษณะขุดหลุมที่แม่ว่าเนี่ยจะงามกว่า
จะงามกว่า เพราะว่า
อืม
บ่ขุดหลุมนี่คือหน้าฝนเราเอาเม็ดมันมาเสียบเนาะ เอาเหล็กมาลงแล้วก็เอาเม็ดเสียบลงไป
อืมๆ
เพราะว่ามันบ่มีปุ๋ยข้างล่าง
ค่ะๆ
มันก็เลยส่ำนี้จั่งซี้น่ะค่ะ
อืมๆมันคือหาอาหารเท่าที่มันหาได้เอง
ค่ะ หาได้ส่ำนี้
อืม อืม ค่ะ
จ้ะ
แสดงว่าถ้าขุดหลุมใหญ่แบบพ่อว่านี่จะงามมากเลยเนาะ
เออๆๆ
แล้วต้นบ่โทรมเลยเนาะ
ค่ะ
ต้นบักอย่างสวยเลยเนาะ
แต่แบบนี้ก็ แต่ว่าเขาหาอาหารได้ดีมันก็ใหญ่อยู่เดะ
อืม สวยมากเลย อืมๆๆ โอ้ เลิศ ป๊าด แม่คือเป็นตาภูมิใจแท้
เออ
เขาว่าเฮ็ดยากยากเป็นหยังเลาคือเฮ็ดได้หนิ
เออ นี่ ได้หมดเดะนี่บ่ตายดอก ถ้าตายเราก็
อืม ปกติว่าเฮ็ดยากเนาะ
ค่ะ
แต่อันนี้มัน
คนทั้งหลายสิว่าเฮ็ดยาก แต่บ่ยาก
ค่ะ
อันนี้นี่เราสิเฮ็ดพี่เลี้ยงของเขาเด้อนี่เด้อ
เอ้า เอ้า คือหยังนี่คือมาตอนไว้บ่คะ
เพราะว่าอันนี้คือต้นตะกบนี่ตอน
อ๋อค่ะเอ้า
ค่ะตอน
เพิ่งเห็น
ค่ะ ตอนได้คือเราต้องตอน
อ๋อ ดีกว่าเราไปเอาเม็ดมาเพาะเอง เพราะว่ามันจะเกิดยากแม่นบ่คะ
แม่นอะ มันนานได้ค่ะ มันน้อย
อืม อืมๆ
อันนี้คือเราเอามาซ้ำลงแล้วเราเอาเม็ดมาใส่เลย
อ๋อ
เม็ดผักหวานใส่กับต้นเลยจะเป็นพี่เลี้ยงขึ้นไปเลยผักหวานเราเกิดขึ้นมาต้นนี้ก็ใหญ่งามแล้วจั่งซี้แหมค่ะ
ใหญ่พร้อมกันเลยโอ้
เออ
อันนี้ก็เพิ่งรู้ เห็นทำแบบนี้ เพราะคนอื่นจะเอาเม็ด
อืม อืม
จะเพาะเม็ดใส่กับผักหวาน แต่อันนี้คือตอนอ้อ
คือตอน แค่7 มื้อเขาก็ออกรากแล้วนี่ตัวนี้
อืมๆๆๆโอ้อันนี้ออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ก็พอตัดแล้วเดะนี่ พอตัดแล้วนี่
อ๋อ อันนี้
พอตัดออกไปปลูกแล้ว
โอ้รากออกเต็มแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ เต็มหมดแล้วนี่
อืม โอ้
นี่ประมาณ15 วันนี่แหละเราตามมานี่
15 วันก็ตัด
เออ 7 วันก็ออกรากแล้วก็ต่อมาอีก 15 วันนะเออ
อ้าวออกรากเร็วเนาะค่ะอืม
ออก
ตัวนี้คือ1,200ต้น แม่ก็เก็บตลอด ปีหนึ่งได้หลายบ่คะ
เพราะว่าตอนนี้คือเก็บแต่พวกที่มันใหญ่จั่งซี้พวกน้อยไปพู้น
อืมๆหมู่น้อยก็บ่ทันได้เก็บอืม
ค่ะเพราะว่าต้นใหญ่เราก็สลับกันอยู่เก็บได้
แล้ว แล้วแม่เก็บได้หลายบ่คะแต่ละมื้อ
อาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิประมาณ2 กิโล
อ๋อ ขายโลเท่าใดบ้านเรา
โลละ300ค่ะ
อ๋อ โลละ300
เออ
แต่น่าสนใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นว่าปลูกยาก แต่สามารถเฮ็ดได้เองจั่งซี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วนอกจากตัวนี้แล้วเป็นอิหยังอันนั้นหนู
อัน
ว่าเป็นผสมผสานเป็นปลูกแบบใดคือเป็นน่าสนใจ
อา อา
ที่เป็นหลายๆแนวอยู่ทางใต้นั่นแหมค่ะ
อันนี้ก็คือ
หนูเห็นเป็นข่าตะไคร้หยังนั่นคือเป็น
เป็นข่าตะไคร้นี่ คือต้นไม้ของเราสิมีทุกอย่างแม่นบ่
เออ เนี่ยๆหนูว่ามันสวยมากเลยนี่
นี่ไม้ นี่คือไม้พะยูงมาอยู่กับต้นกล้วยแล้วก็ข่าอันนี้ข่าเพิ่นเก็บรายวัน
อ๋อ รายวัน
เออ คือมื้อละ 200-300คือบ่ขาด
ได้อยู่แล้ว200-300
แม่น
แล้วมีหมากนาวมาอยู่ตรงแซมตรงนี้
มีบักนาวแซมตรงนี้
มีกล้วยอีก
มีกล้วยอีก
ระหว่างกล้วยนี่ยังปลูกเอาข่าลงไปทางใต้อีกเป็นอาศัยกันเลยอืม
เอาข่าทางใต้ค่ะ ก็มีต้นไม้ใหญ่อีกเออ
น่าสนใจดีมากเลยอะ
ก็ไว้ท่าลูกท่าหลานเรา เพิ่นว่าเนาะ
เออแล้วแบบตรงนี้ก็ยังมีไม้พะยูงอีกเป็นไม้สูงไม้ใหญ่อีก
แม่ น แม่นค่ะ
โอ้
ไม้พะยูง
แล้วก็มีโอ้ผสมได้ดีมากเลยเดะนี่
อืม
โอ้สวยอะ
ค่ะ
เอองามอะแม่
อืม
แล้วบัดนี้ตรงนี้ได้แนวคิดมาจั่งใดคะนี่คือจั่งได้มาปรับเปลี่ยนจั่งซี้
แนวคิดมาแบบนี้แม่นบ่
ค่ะ
นี่จั่งซี้แหละ เฮ็ดก็คือเพิ่นก็สิเบิ่งตลอดเนาะ เพราะว่าพ่อหลวงเพิ่นเฮ็ดแบบใดมา เออ เราความตั้งใจความพอใจของเราที่มาเฮ็ดแล้วเราก็ดีใจภูมิใจเนาะที่เราเฮ็ดได้
อืมค่ะ
อันนี้จะเป็นข่าใหญ่เด้อค่ะนี่
อ๋อคนละแนวกับตัวนี้บ่คะแม่
แม่น อันนี้เป็นข่ารอบปี
อ๋ออันนี้รอบปี
รอบปี ปีเราก็จะก่นตรงนี้ขาย
อืมค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราก็สิเก็บเป็นรายวัน เนี่ยพวกข่าน้อย
อ๋ออันนี้เป็นปีแล้วกล้วยนี่ก็เป็น
ค่ะ
เดือนเป็นหยังไป
กล้วย
อืมผักหวาน
ต้นน้อยมันเราก็ขายได้
ขายหน่ออีกโอ้
ขายหน่อกล้วยนี่ก็หน่อหนึ่งก็30 บาท
อืมพื้นที่
พื้นที่9 ไร่ค่ะ
ได้เออได้เงินตลอดเลยเนาะค่ะเนาะอืม
9ไร่ในนี้ แต่ว่า เออ เวลาเรา เพิ่นมาถามว่า เออ 9 ไร่นี่มันก็มีกล้วยมีหยังมีหยัง มันก็บวกกันเข้าไป อ้าว มันไม่ใช่9 ไร่นะเขาก็บอกเนาะ <laughs> มันหลายอย่าง
อืม <chuckles> มันหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
มันเต็มไปเบิดทุกอย่างจั่งซี้นะ
เออ เดือนหนึ่งสิได้หลายปานใดกดว่าเฉลี่ย
อ๋อ เดือนหนึ่งที่เราได้อยู่ตอนนี้ก็สิบ่ประมาณหมื่นอยู่บ่ฮึ
อืมสบายเลยเนาะแล้วก็เฮ็ดงานบ่กี่ชั่วโมงเนาะมื้อหนึ่งเนาะ
เนาะเออ แม่น แม่นอยู่
เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปโอ้
ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไป
อืมๆสวยมากเลย
ไปเราย่างไปทางอั่นที่บ่ เราไปก่อนเพิ่นติ
ไป
เพิ่นบ่ว่าเราแม่นบ่
ค่ะ บ่ว่าเพิ่นมีคนอธิบายให้เพิ่นอยู่ไปเราไปพู้น
เออ ๆ